ยอมรับนะครับว่าจะทำให้เกิดส่งผลกระทบกับคนอเมริกัน นะครับในระยะสั้นและก็ ในระยะยาวนั้นทรัมป์เชื่อว่าจะดีขึ้นสงครามทางการค้ากำลังเริ่มเกิดขึ้นแล้ว นโยบายของทรัมป์ American First กำลังเปิดฉากอย่างเต็มรูปแบบโดยทรัมป์ยึดประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา เป็นสำคัญไม่สนใครนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกากับทางฝั่งของ แคนาดาและการอพยพ ของคนสหรัฐอเมริกา นะครับที่ปรากฏว่า มาจากเม็กซิโกถูกกดดันให้ออกประเทศทรัมป์อย่างปั่นก็ยันแคนาดาสั่งรีดภาษีแนะยา รอดให้เป็นรัฐที่51ของสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์นะครับเน้นย้ำข้อเสนอของเขาที่เรียกร้องให้แคนาดาเข้ามาเป็นที่รัฐที่51ของสหรัฐอเมริกา รับปากว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวจะนำมาซึ่งการไม่รีดภาษีและชาวแคนาดาถูกเรียกเก็บภาษีน้อยลง อย่างมากแม้แคนาดาจะปฏิเสธอย่างหนักแน่นต่อแนวคิดดังกล่าวย้ำถึงภาระหน้าที่ของประเทศ ที่มีต่ออำนาจอธิปไตยแห่งชาติก็ตามนะครับก็เริ่มลุกลามบานปลายไปแล้วนะครับปรากฏว่าชาวแคนาดา โห่เพลงชาติของสหรัฐอเมริกาแค้น ถูกทรัมป์รีดภาษี แฟนๆนะครับฮอกกี้น้ำแข็งชาวแคนาดาพร้อมใจกันโห่ร้องเพลงชาติสหรัฐอเมริกา ระหว่างศึก National Hockey League ในกรุงออตตาวาแสดงความไม่พอใจที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สั่งขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดาเป็น 25% เพื่อบีบบังคับให้แคนาดาเข้าเป็นรัฐที่ 51 ของ สหรัฐอเมริกาเหตุเกิดที่สนาม แคนดาทริเซ็นเตอร์นะครับก่อนเกมแข่งขันระหว่างออตตาวานะครับ เซเดนสเตอร์นะครับจนพบกับมินนิโซตาโวลนะครับโดยระหว่าง แมนเดียนักร้องสาวแคนาดาร้องเพลง The Star Spangled Banner นะครับหรือเพลงชาติสหรัฐอเมริกา พวกผู้ชมจำนวนมากต่างโห่เสียงดังนะครับ สุดท้ายแล้วแมนเดียก็ร้องเพลงจนจบ จนไม่มีเหตุขัดข้องใดๆ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าทรัมป์ก็ยอมรับผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องเจ็บปวด จากสงครามภาษีกับแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็จีน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับออกมายอมรับว่ามาตรการรีดภาษีสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกแคนาดาและจีน จะสร้างความเจ็บปวดระยะสั้นให้กับผู้บริโภคของอเมริกันขณะที่ตลาดทั่วโลก เริ่มปรากฏสัญญาณความกังวลถึงผลกระทบ ของการขึ้นภาษีศุลกากรที่อาจจะบั่นทอนการเติบโตทางเศรษฐกิจ และโหมกระพืออัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ทางจีนก็เตรียมร้อง WTO นะครับกรณีทรัมป์สั่งรีดภาษี เพนทานินนะครับเป็นปัญหาของสหรัฐอเมริกาเอง จีนออกมาประณามการเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่สั่งรีดภาษีนำเข้าจาก จีนนะครับในอัตรา 10% โดยกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ของจีนประกาศจะยื่นฟ้องต่อองค์การอนามัยโลก นะครับเกี่ยวกับคำสั่งรีดภาษีของทรัมป์และจะมีการตอบโต้นโยบายของสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอย่างไรก็ตามจีนยังคงส่งสัญญาณเปิดโอกาสเจรจา เพื่อไม่ให้สองมหาอำนาจเกิดผลกระทบกระทั่งรุนแรงไปกว่าที่เป็นอยู่ นะครับก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้ออกคำสั่งรีดภาษีศุลกากร จากแคนาดาเม็กซิโก 25% และจีน 10% โดยชี้ว่าปักกิ่ง จำเป็นจะต้องสกัดกั้นยา เฟนตานิลซึ่งเป็นสารเสพติด โอปิออยด์ชนิดรุนแรงนะครับไม่ให้ไหลเข้าสู่สหรัฐอเมริกากระทรวงพาณิชย์ของจีนแถลงว่าคำสั่งของทรัมป์เป็นการฝ่าฝืนระเบียบการค้าขายสากลอย่างรุนแรงและจีนเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาพูดคุยกันอย่างจริงจัง และยกระดับความร่วมมือร่วมกัน อีกเหตุการณ์นึงก็เป็นเรื่องสยองหนุ่มอินโดนีเซียถูกงูกัดเป้ากางเกงฮะปรากฏว่าไม่ยอมปล่อย ถึงขั้นครวญครางหมดแล้วอนาคต ชาวอินโดนีเซีย ประสบการณ์สุดระทึกนะครับถูกงูกัดเข้าที่เป้ากางเกง ชนิดที่กัดไม่ยอมปล่อย จนเต้าตัวครวญครางว่างานนี้หมดอนาคตอย่างแน่นอน นะครับในขณะที่อิหร่านก็เผยโฉมฐานทัพใต้ดินใหม่ ตั้งฉายานะครับเมืองขีปนาวุธ กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติ อิสลามแห่งอิหร่านเปิดตัวนะครับฐานทัพใต้ดินแห่งใหม่ ตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งตามแนวชายฝั่งทางใต้ของประเทศฐานทัพใหม่มีฉายาว่าเมืองขีปนาวุธ เป็นแหล่งซ่อนตัวของรถบรรทุกหลายสิบคันที่ใช้แท่นขีปนาวุธอ้างอิงจากคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่นะครับของทางฝั่งกองทัพอิหร่าน หมดหวังพึ่งพาทรัมป์นะครับผู้นำของไต้หวัน ชวนจีนหันหน้ากลับมาพูดคุยสันติภาพนะครับหลังบริบทการเมืองนั้นเริ่มเปลี่ยนแปลง ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อแห่งไต้หวันนะ บอกว่าไต้หวันและจีนจำเป็นจะต้องหันหน้าพูดคุยกันเพื่อให้เกิดสันติภาพ หลังบริบททางการเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อน ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณชวนปักกิ่ง รอมชอมมากกว่าจะมีการเผชิญหน้ากัน ไล่ชิงเต๋อซึ่งเป็นรัฐบาล ถูกจีนตราหน้าว่าเป็นนักแบ่งแยกดินแดนพยายามยื่นข้อเสนอพูดคุยกับปักกิ่ง นะครับถือเป็นสัญญาณนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ยกระดับ กดดันไต้หวันทั้งทางในเมือง และก็ทางเรื่องของทหารขอไปฮะ ซึ่งช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับได้ยกระดับ กดดันไต้หวันทั้งทางการเมืองและทางทหารเพื่อบีบให้ไทเปยอมรับ อำนาจอธิปไตยของจีน เวลานี้ทั้งจีนและไต้หวันต่างเผชิญกับแรงบีบจากรัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งนอกจากจะสั่งรีดภาษีสินค้านำเข้าจากจีนแล้วยังขู่จะใช้มาตรการเดียวกันกับ เซมิคอนดักเตอร์นำเข้าซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมหลักของไต้หวัน ด้วย นะครับ เหตุการณ์ภาพสุดช็อกฮะฟิลิปปินส์ก็เจอกับ ลูกหมูหน้าประหลาดคล้ายคนนะแถมเสียงก็เหมือนเด็กไม่มีผิด สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า เจ้าของหมูฟิลิปปินส์แทบตกใจไม่เชื่อสายตาหลังพบลูกหมูประหลาดตัวที่ 4 จากทั้งหมด 8 ตัวนะครับของครอกเกิดมาหน้าเหมือนคนไม่มีผิดแถมร้องเสียงเหมือนเด็ก สร้างความตกอกตกใจไปทั่วนะครับในขณะที่อิสราเอลก็มีการเปิดจุด ผ่านแดนราฟานะครับ ส่งเด็กปาเลสไตน์ทั้งหมด 37 คนอพยพข้ามไปยัง อียิปต์เพื่อทำการรักษาหลังเล็งส่งไปอีก 50 แต่วิกฤตเกินย้ายมีเด็กเสียชีวิต ก่อนช่วยออกมาได้อย่างน้อย 2 คน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า เด็กจำนวน 37 คนเดินทางออกจากฉนวนกาซา ข้ามจุดผ่านแดนราฟาที่เปิดใหม่เพื่อข้ามไปรักษาที่โรงพยาบาลอียิปต์ขณะที่อิสราเอลได้ตัวประกัน 3 คนเป็นสัญชาติอิสราเอลนะครับสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสกลับคืนมาแลกตัวประกัน เป็นนักโทษชาวปาเลสไตน์183 คนเป็นอิสระ นะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งอีลอน มัสก์นะครับก็กำลังดำเนินการเปิด USAID นะครับเพิ่มประสิทธิภาพของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะรัฐบาล อีลอน มัสก์นะฮะมหาเศรษฐีเจ้าของเทสลากำลังดำเนินการนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ลดขนาดรัฐบาลนะครับสหรัฐอเมริกา ได้รายงานความคืบหน้าการ ปิดหน่วยงานการช่วยเหลือต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาหรือ USAID นะครับ อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเจ้าของ SpaceX กำลังดำเนินการนโยบายของทรัมป์นะครับลดขนาดของรัฐบาลนะฮะนั่นก็เป็นนโยบายหลักที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ในขณะที่มาโก รูบิโอนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เดินทางถึงปานามานะครับส่งคำเตือน จากทรัมป์ให้ลดอิทธิพลจีน รัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางถึงปานามาเป็นแห่งแรกในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา โดยเข้าหารือกับผู้นำปานามาย้ำคำเตือนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ให้ปานามาลดอิทธิพลของจีนเหนือพื้นที่ของปานามาไม่เช่นนั้นจะเกิดการตอบโต้จากฝั่งสหรัฐอเมริกา ในส่วนของ United Airlines นะครับก็เครื่องขัดข้องเกิดไฟลุกไหม้ ที่สนามบินสหรัฐอเมริกามีการอพยพผู้โดยสาร ยกเลิกนะฮะออกเดินทาง เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าเครื่องบิน สายการบิน United Airlines นะครับเกิดเพลิงลุกไหม้บริเวณปีกขณะเตรียมตัวออกจากสนามบินรัฐเท็กซัสในนิวยอร์กต้องเร่งอพยพผู้โดยสารออกจากเครื่อง นะครับซึ่งเป็น Airbus A319 ของสายการบิน United Airlines เที่ยวบิน 1382 ทำให้ต้องยกเลิกการนำเครื่องบินออกจากสนามบินนานาชาติจอร์จบุชนะครับเมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัส เนื่องจากมีรายงานปัญหาเครื่องยนต์ ตอนเวลา 8:35 น.ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเวลาของสหรัฐอเมริกานะครับ เกาะท่องเที่ยวของกรีซเผชิญแผ่นดินไหวถึง200 ครั้งเรียกว่า aftershock ต่อเนื่อง ใน 3 วันต้องสั่งปิดโรงเรียน เกาะท่องเที่ยวยอดนิยมของกรีซต้องปิดโรงเรียนชั่วคราวและหลีกเลี่ยงการรวมตัวในที่ร่ม หลังเกิดแผ่นดินไหวกว่า 200 ครั้งในช่วง 3 วันที่ผ่านมา เกาะซานโตรินีซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของกรีซนะครับก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวฮะบริเวณเกาะ ซานโตรินีมีปล่องภูเขาไฟรูปพระจันทร์เสี้ยวอันมีชื่อเสียง ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากเกิดการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อ 3,600 ปีก่อน และยังมีอาคารบ้านเรือนนะครับกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปถูกตั้งฉายาว่าเกาะอินสตาแกรมไปแล้ว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ ควีนแลนด์ต้องเผชิญกับน้ำท่วมอย่างหนักปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว1รายอพยพอีกหลายพันคน รัฐควีนแลนด์ของออสเตรเลียนะครับกำลังเผชิญกับน้ำท่วมรุนแรงจากฝนตกหนักมีผู้เสียชีวิตแล้ว1ศพ ประชาชนหลายพันคนนะต้องอพยพ ไปยังที่พักเป็นการชั่วคราวนะครับถือเป็นความรุนแรงที่สุดนะที่เกิดขึ้นในควีนแลนด์ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว1เรื่องของสหรัฐกับจีน นะครับก็เป็นประเด็นใหญ่เรื่องจากสหรัฐอเมริกานั้นมีการกำหนดการขึ้นภาษี นะครับแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็จีนนะแคนาดาเม็กซิโกก็โดนไป 25% ทรัมป์ ขึ้นจีนอยู่ 10% นะครับแล้วก็เรื่องของการรีดภาษี เฟนทานินนะครับที่จะนำเข้าประเทศเพิ่มเติมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของยารักษาโรคนะฮะก็จีนก็ไม่ยอมยืนยันว่าจะต้องมีการเจรจา นะครับและ บอกกับองค์การอนามัยโลกจะฟ้องกับองค์การอนามัยโลกนะครับสิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่ซึ่งแน่นอนฮะองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ย ถูกตัดการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาย่อมมีการออกแถลงการในการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาแน่นอน เรื่องของการรีดภาษี นะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับโดยเฉพาะเรื่องของแคนาดาเนี่ย กำลังเป็นประเด็นที่ทรัมป์ประกาศ นะครับบอกว่าจะเอาแคนาดาเป็นรัฐที่51ของสหรัฐอเมริกา นะครับที่ผ่านมาจัสตินทรูโด นะครับก็ออกมาแถลงยืนยันว่าถ้าขึ้นภาษี ของ ทางฝั่งแคนาดา 25% แคนาดาก็จะขึ้นภาษีของฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกันนะ ใช้กำแพงภาษีทำการต่อสู้กัน ประชาชนแคนาดาตอนนี้ก็สิ่งที่เห็นก็คือพอมีการร้องเพลง ของสหรัฐอเมริกาขึ้นมาชาวแคนาดาโห่ โห่ไม่ใช่ดีใจฮะโห่ต่อต้าน หลังจากที่ถูกรีดภาษีถึง 25% สิ่งที่ทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสิ่งที่ทรัมป์ทำก็คือ American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนยึดประโยชน์ของอเมริกันเป็นสำคัญไม่สนว่าใครหน้าไหนจะเป็นอะไรและจะเป็นใครก็ตาม ส่งผลทำให้ แคนาดา นะครับแล้วก็ที่คลองปานามานะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะจีนเดือดร้อนแล้วก็ไม่พอใจ นะครับนอกจากนี้สิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่ นะครับกำลังเพิ่มอัตราเงินเฟ้อซึ่งทรัมป์ก็ยอมรับนะครับว่าจะทำให้เกิดส่งผลกระทบกับคนอเมริกัน นะครับในระยะสั้นและก็ ในระยะยาวนั้นทรัมป์เชื่อว่าจะดีขึ้นสงครามทางการค้ากำลังเริ่มเกิดขึ้นแล้ว นโยบายของทรัมป์ American First กำลังเปิดฉากอย่างเต็มรูปแบบโดยทรัมป์ยึดประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา เป็นสำคัญไม่สนใครนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา ร เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ